G C on the track, boy.
ทุกปีเมื่อฤดูมรสุมมาเยือน ไม่ว่าพื้นที่ใดของประเทศก็นองชุ่มไปด้วยน้ำฟ้าที่ตกลงมาอย่างไม่ขาดสาย แต่หากช่วงไหนฝนที่ตกกระหน่ำลงมามีปริมาณมาก หรือตกติดต่อกันหลายวัน นั่นอาจหมายถึงน้ำที่มากเกินกว่าคำว่านอง
โอเคตอนนี้เพื่อนๆเข้ากันมาครบแล้วนะ คือวันนี้ที่นัดเมียนเราจะมาถามว่าเออคิดปัญหากันมายังที่ว่าเกี่ยวกับวิชาศิลปะว่าจะเอาปัญหาอะไรกัน
เออเราคิดมาแล้วเราคิดว่าอยากจะได้โควิดอ่ะเพราะว่ามันปัญหาใหญ่
ใช่แล้วก็ครอบคลุมมากช่วงนี้ระบาดเยอะมาก
อืมเราเป็นน้ำท่วมดีกว่าไหมถึงจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่มันก็ใกล้ตัวเรา
น้ำท่วม อืมน่าสนใจนะ
เออช่วงนี้ก็เกิด
อืม
เออ
เยอะด้วยเหมือนกันนะ
ใช่
เราเราก็คิดว่าน้ำท่วมมันก็ดีนะเหมือนกับโควิดมันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นด้วยแล้วก็เพื่อนก็น่าจะเห็นเหมือนกันว่าเออน่าจะเลือกโควิดแต่ทีนี้ถ้าเราเลือกน้ำท่วมเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับแบ่งอีกมาหัวข้อหนึ่งที่ให้แบบครูแบบสนใจมากขึ้นด้วยก็ได้
อืมถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะเนี่ยไม่เหมือนใครด้วย
ใช่
คิดว่าอันไหนน่าทำกว่าระหว่างโควิดกับน้ำท่วมมันอันไหนน่าทำกว่า
น้ำท่วมไหม
ถ้าจะเอาความแตกต่างอะเอาน้ำท่วมดีกว่านะ
มันผมว่า ใช่
แต่เราเราเราว่าโควิดมันก็ดีมันก็ดีนะมันมันแบบเป็นเรื่องใหม่ๆมันน่าจะมีคนสนใจเยอะ
ใช่ไงมันมีคนสนใจเยอะแล้วทีนี้มันก็ทำเยอะและข้อมูลมันก็ครอบคลุมแค่เพียงเท่านั้น
ทีนี้ผลงานเราก็จะเกิดการเปรียบเทียบเราเลยว่า
น้ำท่วม
ส้มก็น่าจะดีนะ
เออลืมคิดไปแล้วตรงนั้นแต่แบบ
ใช่ใช่ อ่าโหวตเลยไหมโหวตเลย
เอ๊ะ น้ำท่วม
โหวตดีกว่า
โหวตเลยดีกว่า
เพราะว่าเรา
อ่าใครเอาน้ำท่วมยกมือขึ้น
อ่าโอเค
อย่าอะไรน้ำท่วมแต่ว่าน้ำท่วมพี่
โอเคเอกฉันท์แล้ว
โอเค
เฮ้ยเอกฉันท์แล้ว
งั้นก็เป็นว่าเอาน้ำท่วมนะ
โอเค
โอเคเอาน้ำท่วม
น้ำท่วมก็ได้ แล้วหน้าที่แบ่งแบ่งหน้าที่กันเนาะว่าใครทำอะไรบ้าง
ใช่
แบ่งยังไงดีช่วงนี้มันช่วงโควิดไปรวมตัวไม่ได้มันก็ต้องแบ่งงานแบบนี้
มีคิดรูปต้นแบบ มีแนวคิด แล้วก็ภาพจริง วิดีโอ ภาพร่าง แค่นั้นแหละ
ห้าห้าอย่างเหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
งั้นเราว่าก็ยังไงอะแบ่งก็คือห้ากลุ่มกลุ่มเรากี่คนนะสิบห้าคน
สิบห้าพอดี
อย่างละสามคนเลย
ใช่ใช่พอดีเลย
เอาแบบนั้นก็ได้แบบบ้านใกล้ๆกันก็ได้แบบแบ่งกันแบบบ้านใกล้ๆกันเผื่อว่าถ้ามีอะไรไปกันได้แบบไม่ไม่ต้องไม่ต้องเยอะเกินเวลามีปัญหา
มา
ด้านในกลุ่มนี้กลุ่มเราอันนี้ก็ได้นี่เคสเคสกล้าเราได้ไหมใกล้กัน
ได้นะได้นะ
เราเอาเอาหัวข้ออะไรดี
เคสเอาอะไรเคส
เอาอะไรดีอะให้เพื่อนเลือกก่อนนะ
อ่าให้เพื่อนเลือกก่อน
เพื่อนจับกลุ่มก่อน
เออของเรากลุ่มเล็กนะเราของของเรามีเคสกล้าเรา
จับกลุ่มแล้ว
เพื่อนเพื่อน
ฮัลโหลอยู่กันไหมอยู่กันไหมจับจับกลุ่มเร็วได้แบ่งงานได้รีบสรุป
งั้นเรากลุ่มเราอัพกลุ่มเราเอาเป็นเขียนในนั้นก็ได้ที่มาไอ้พวกเนื้อหาหาเนื้อหามาแล้วก็ร่างเป็นภาพน้อยๆให้สักเราให้ของเราให้มันเป็นกลุ่มใหญ่เลยได้ไหมเป็นหกคน เพื่อว่าจะได้งานมันได้สอดคล้องกัน
หกคนเท่าคนนี้ได้ไหมอ่ะแบบเออเออเคสเคสกล้า
ใช่ เอ๊ะของเราไม่ต้องไปเจอกันเราทำในออนไลน์
ใช่ เราแล้วก็เก้าหกคน
ได้ได้หกคนพอดี
โอเคแล้วก็คือรับรับงานไปสองหัวข้อนะ
อ่าโอเคนั่นแหละ
ก็คือแบบแบบร่างกับอะไรนะเมื่อกี้
แบบร่างกับเอ่อที่มา
อ่าแล้วเพื่อนเพื่อนผู้หญิง
งั้น ก็เดี๋ยวคนที่เหลือก็จะ อืม ก็เดี๋ยวผู้หญิงก็แบ่งแบ่งเหลืออีกสามหัวข้อใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก็แบ่ง
อืม
เอ่อ
มีมีภาพจริงแล้วก็
มีมีอะไรบ้างนะอีกสามหัวข้อ
อะไรนะ
เออวิดีโอภาพจริง แล้วก็
ภาพร่างเลย
ภาพที่เอ่อภาพร่างที่ร่างภาพ
ครับ
ของกลุ่มเรา
ภาพร่างของเรา
ที่ว่าแบ่งกลุ่มของเราเป็นแค่สเก็ตภาพออกมาให้อะ
อ๋อโอเค
ก็ตอนนี้เหลือภาพจริงวิดีโอแล้วก็ร่างภาพใช่ไหม
อ่าอะไรนะ
อะไรนั่น
ร่างภาพกับแดด
โอโอเคโอเค
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยเรื่องวิดีโอ
โอเค
ได้เลย
ใช่แล้วเดี๋ยวช่วยเรื่องวิดีโอเหมือนกัน
ได้เลย
ได้
โอเค
โอเคแล้วลงตัวแล้วเนาะ
อืม
ได้อยู่ ไม่ต้องเสียงไม่ต้องหากัน อย่างนี้ดี ใครมีข้อสงสัยก็ได้
โอเคงั้นเดี๋ยว ลองทำหน้าที่ของตัวเองกันดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย มานัดรอบหน้า
ถ้ามีปัญหาค่อยบอกกัน
ได้เลย
โอเค
เอาละเพื่อนๆจาก
อ่า
ที่ประชุมกันรอบก่อนนะ
โอเค
เราแบ่งออกมาทำเรื่องแบบร่างที่มานะฮะ ไอย่อหน้าแรกของเรานะครับจะเป็น เกี่ยวกับ ที่มาปัญหาของหัวข้อ หายนะของกลุ่มเรานะครับนั่นก็คือ
อืม
น้ำท่วม
ใช่ใช่
เราได้เลือกน้ำท่วมมา
ถูกต้องเลย
และทีนี้เราก็เขียนสาเหตุทั้งหมดไว้ในย่อหน้าแรกเรียบร้อย
ถูก
แล้วย่อหน้าที่สอง
อธิบาย อธิบายได้แล้ว
ย่อหน้าที่สองเราได้เขียนถึง
ต่อเลย
การอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ การใช้ทัศนธาตุองค์ประกอบ
แบบ ใช่แล้วก็สื่อออกมาให้สื่อออกมาเป็นภาพประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมก็ ที่คุยคุยกันใน กลุ่มย่อยเราก็ได้ออกมาเป็นนี้ แล้ว อ่าแล้วก็ได้มาเป็นสเก็ตออกมาเป็นภาพจากใน iPad ก็ได้มาเป็นประมาณนี้ก็คือ
อืม
ใช้ทัศนภาพแตกหน่อยเพราะว่าแคปมา
ใช่มันเป็นภาพร่าง
อ่าก็ โอโอเคแล้วเนอะภาพแบบนี้ประมาณนี้
ได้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 
ว่าสื่อน่าจะโอเคแล้ว โอเค
โอเคนะถ้านั้น
โอเค ได้แล้ว
โอเคโอเคได้ได้ได้
โอเคโอเคโอเคได้ได้
โอเค ในส่วนของเรา
ก็กลุ่มของพวกผมนะครับได้เลือกปัญหาเรื่องน้ำท่วมมานะครับเนื่องจากว่าน้ำท่วมเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่และเกิดขึ้นเป็นประจำในทุกๆปีเลยนะครับ ที่เราเลือกมาอย่างนี้เพราะว่า หัวข้อของคุณครูที่ได้ให้มาก็คือภัยพิบัติสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับแต่ว่าโควิด มีความแบบ จำเจถึงจะเป็นเรื่องที่ใหญ่แต่ก็มีความจำเจแบบอาจจะไปซ้ำกับกลุ่มเพื่อนได้เราจึงขอเลือกเป็น ในส่วนของน้ำท่วม โดยเอ่อของพวกเรานะครับก็คือ ในส่วนของ รายงานส่วนแรกนะครับจะกล่าวถึงการ เล่าถึงที่มาน้ำท่วม มีทั้งที่มาสาเหตุการเกิดเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ในย่อหน้าที่สองนะครับเราได้ใช้ การอธิบายทัศนธาตุและองค์ประกอบของรูปภาพนะครับเพื่อให้ คุณครูและเพื่อนๆได้เข้าใจนะครับว่ารูปของเราเป็นอย่างไร
นี่คือภาพร่างที่ทางกลุ่มเราร่างออกมานะคะ
หลังจากที่กลุ่มของเราได้ทำตามขั้นตอนต่างๆ ตั้งแต่การประชุมเลือกหัวข้อ การหาข้อมูลเพิ่มเติม การร่างรูปภาพ จนออกมาเป็นรูปที่สมบูรณ์แบบ ทางกลุ่มของพวกเราจึงต้องขอขอบคุณคุณครูนพดลสังฆรัตน์ ครูประจำวิชาที่ให้คำปรึกษาในขั้นตอนการดำเนินงานต่างๆ เป็นอย่างดี จนผลงานชิ้นนี้ออกมาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และหากกลุ่มของพวกเราได้ทำการผิดพลาดประการใด กลุ่มของพวกเราก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ